แก่ฟางเดียวครับ นี่ครับ แก่ฟางให้ควายนะครับ กลางทุ่งนาเหมือนเดิมครับ รอสุกแก่ฟางครับ นะครับ เต็มคันรถครับ นะครับ บ่าหอบฟางครับ หอบฟางให้ควายนะครับ ตกหลุม อุ๊บ แก่ฟางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เสื้อตัวเดิมสีส้ม เหนื่อยหน่อยครับ ทุ่งนาสวนกะส่าง ทำนาเสร็จก็ขนฟางครับ ให้ควาย มานะครับ แก่อย่างเดียวครับ ครับ รอสุกนะครับ แมนนวล ไม่ได้ใช้เครื่องจักร ควายสองตัวครับ ปีหน้าก็เป็นสาม ก็ออกลูก อันนี้เป็นทุ่งหญ้านะครับ เขียวขจี อันนี้ก็หญ้ากำลังตัด ทำไปเรื่อยครับ ตามภาษาสวนกะส่าง ครับ แก่ฟาง แก่ฟางครับ เลี้ยงควายสองตัว พอได้กิน ข้าวก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ เหลือล็อตสุดท้ายละ สองกอง ตีข้าวไปด้วย ขนฟางไปด้วย ทุ่งนาสวนกะส่างก็ทำไปเรื่อยครับ คอกควายก็บ้านๆ <coughs> เรียบร้อยครับ หนึ่งคันรถครับวันนี้ อ้าย ครับ คอกควายบ้านๆ เสร็จแล้วครับ ภารกิจวันนี้ เอาควายเข้าคอก จะตีข้าวต่อนะครับ ค่ำสักหน่อย ไปกลับบ้าน ครับ สองตัวครับ พอได้ดูเล่น ครับ ส่างกะส่าง ตัวน้อยๆ มา ลงมา นอนเฉยเลยครับ ไป ลุก โอเคครับ ยังเล่นเหมือนกันนะครับ ช้างส่าง